ฟังให้ดีนะ
ทุกคนผมมี
โคโรนาโคโรนาโคโรนามันรู้ด้วยไวรัสโคโรนาดูดิ
เอเค
แต่ให้ไปทำไม
หนึ่งสองสาม
อ้าวเชียร์อะไรเชียร์อะไร
สวัสดีครับผม Fahad Gamer .tv แล้ววันนี้เรามาอยู่ในแก๊ง ยู เอส กันนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม
ครับผม
เกมอะไรครับ
ดู
Squid Game
คลิปที่ผมโพสต์เอง
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อเกมเอาไว้โอ
บุรุษครับพี่
เค
Squid Game
แล้ววันนี้เรามาอยู่กับใครบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาอยู่กับใครครับนี่ใครครับ
ไอ้ในเกียร์
เอาไม่เกี่ยว
ช่องวิน
เอาช่องบินละ
ช่อง
คนนี้ช่องอะไรครับเอาเอาหายเอาเฮ้ยหาย
เอ็ม ซี บัส
ไหนคนไหนวะเนี่ย
เอ็มซีบัสคุงครับ เอ็ม ซี บัสคุงแล้วก็ไมออม
เอาโอเค เอ็ม ซี Matt คุงไมออม
บูลิเกอร์เกมเมอร์แล้วก็
บริการเกมเมอร์ทีเดียว
ฟาฮัดเกมเมอร์ทีวี ขอบคุณโอ้โห
โอเคโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับ
ไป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 ลุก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 
เราตามกระแสกันนะครับผมไม่ใช่เรามาอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ตามกระแสตามกระแส
โอเค
เยอะ
เอาเรื่องเอาเป้าเอาเป้าเจ้าเป้าเอาเป้าเจ้าเป้า
ว้าว
เดินโคตรช้าเลย
ใช่เดินช้ามากใครอยากได้แมปนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยพร้อมแล้วเริ่ม
ถ้าเราโดนทุ่มไงเราโดน
พร้อมยัง
A I O U
เนี่ยมีคำถามครับผม
โอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทำไมตุ๊กตาหน้าเป็นนั้นล่ะ
เอาแล้วไปยังไงวะโอเคไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็ว
เกลียด
เอ้ยหยุดหยุด เอ้ยเอ้ยมันหายมาแล้ว ดูดิใครโดนฆ่าบ้าง ไม่มีใครโดนฆ่านะ
แล้วเราจะเข้าไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายต่อหน้าต่อตากันนะครับผม
เราสอง
โอ้ตายเลย
แล้วกูจะเอ้ยโอเคเข้ามาได้แล้วเอ้าตาย
รอดด้วยรอดด้วยรอดด้วย
เย่
ทำไมตายวะ
รอดนะผมรอดผมรอด
ทำไมพี่ตายวะ อ้าว
ผมรอด
ถูกขังเอาไว้นะครับผม
ฝาแฝดรอดว่ะฝาแฝดรอด
ต้องรอต้องรอให้มันหมดเวลาก่อน
สวัสดีบูสวัสดีบูสวัสดีบู
เอ้าไอ้ทำไมตายอ่ะ
ทำไมพี่เข้าเส้นชัยแล้วพี่ตายวะอยู่ดีๆงงมากเลย
พักละพักแดก พักแดก
ไม่ใช่สิเสียงหัวเราะ
พักแดกอ่ะ
เสียงเสียงหัวเราะพี่ไม่ต้องอะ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 
รอดผมรอดเลยผมรอดเย่
เรือ บังเดช
โอเค
อ้าวตายเฉย
พร้อมไหม เกมที่สอง
ครับ
ไปเลยครับ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงรอด้วยรอด้วยจี
เหลือ player อยู่สี่คน
ไป
ด้านไหนดีอะ
กัน
ด้านไหนมันก็เหมือนเหมือนกันเลยแหละ
อะไรวะ
เข้าเข้าไปเหอะ
อ๋อตะกี้นี้ผมตายใช่ป่ะ
โอ
เราต้องกด
ตายวิสุดท้าย
เค
รหัสใช่ปะ
ไม่ไม่มันมันเหลือผู้เล่นแค่คนเดียวคือกูตะกี้เนี่ย
เฮ้ยมันพูดว่าอะไรวะ
แต่ปุ่มประมาณข้างหลังคืออะไรอ่ะ
จะโกว่าที่ที่
เอาวิ่ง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 เอาหยุด อ้าว <laughs> เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย
ถึงแล้ว
เดี๋ยวมันหันหน้ามามันหันอ้าวตาย
เออเอา
อะไรวะอยู่ดีๆตายเฉยเลย
และใน
ต้องอยู่หน้ามัน
ด้วยอ่ะ
อะไรวะ
คนที่จะ
เยอะดูเหมือนเดิม
โอ้ยเกมพี่ค้าง โอ้โหเดินโคตรช้าเลยเว้ย
โอ้ยยังแหลกเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
ผมรู้แล้วผมต้องอยู่ฝั่งนี้เว้ย
ไอ้ตีกันกันกัน
ที่จะบังหน้าเนี่ย
โอเคมา พี่ต้องเข้าเส้นชัยได้ด่านนี้คอยดูนะพี่จะเข้า
โอ้ย ตีหา
เส้นชัยได้
มันอยู่ด้านหน้าใช่ไหม
อุมาดาบาเบรปุราเจเบไม่รู้พูดอะไรนะ
ตีหาห้อง
เอ้ยหยุด ไม่ใช่พี่ตายอีก <laughs> ออมอีกแล้ว
ออกตายอีกแล้วเว้ย
ออมตลอดเลยอ่ะต่อหน้ากล้องด้วย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่เข้าไม่ได้
ผมไปดูเล่นดีกว่า
ต้องไปด้านหน้าพี่
เออหันไป
ไปนะพี่ไปนะ
มาดูเขาเล่นกัน
โอ้เข้ามาได้แล
ร้อ้ย
ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เข้ามาได้แล้วเอา แล้วพี่จะกลับยังไงอ่ะ
มา บัก
มันมีมันมีแค่แมปเดียวครับ
ปกติพวกข้างหลังไม่ควรจะตายนะ
อะไรนะ
มันมีแค่แมปเดียว
ปกติอยู่ข้างหลังตุ๊กตาไม่ควรจะตาย
อ้าวตายอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มีแค่แมปเดียวเหรอ
ใช่มันมีแค่ด่านเดียว
เสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจอมใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาอีกอ่ะ
อ่า
อ๋อ โอ้โห
ตอนนี้ player เราเข้ามาอีกคนนึงแล้วนะครับ อ้าว
ผมว่า
เอาไปเร็ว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 ทุกคน ไปข้างหน้า
ไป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  ดูอยู่ดูอยู่
แล้วต้องทำไงเนี่ยต้องชนะอ่ะต้องต้องเข้ากี่คนอ่ะ
ให้กำลังใจอยู่ครับด้านบน
เราเราห้ามขยับเวลาอยู่หลังเส้นนะพี่
อ๋อ
ที่หาห้อง
ไม่พี่เข้าเส้นชัยพี่ก็ตายนะ
ให้กำลังใจ
เฮ้ย
ผมไม่เล่นแล้ว
ก็คือหลังขยับไงพี่
ผมเล่นผมตายผมไม่เล่นแล้ว
โอเคโอเค เอ้ยขยับ
นี่มันบั๊ก
ผมตายแบบนี้นะ
บังสิ พี่จะถ่ายพี่จะถ่ายปกหน่อย ทุกคนครับโอเควิ่งไปเลยวิ่งไปพี่จะถ่ายปกหน่อย เยี่ยมตายแล้วนี่เยี่ยมตายแล้วนี่ <laughs> ตายแล้วนะครับ
ว้าวผมตายได้ไงวะ
เออเอาอยู่นิ่งกันนะครับ A E I O U
ถึงแล้ว ขยับเด็ดขาดเวลาอยู่หลังเส้น
A E I O U โอเคเข้ามาได้แล้ว แล้วกด
บิดเล่นดิ
อยู่เฉยๆแล้วพี่ ส่วนเราจะหมด
ต้องอยู่ให้หมดเวลาใช่ไหมตรงนี้
ใช่แล้วพวกเราก็จะตาย
ใช่แต่ผมอยู่ด้านบน
โอโลมาโอโลมาเปล่ามันพูดเมื่อกี้
หวังว่าจะไม่ตาย ไม่ตายเว้ย
อ้าว
ดูนี่ดูนี่ทุกคน
บึ้ง
ตายเท่ากับบักแดก โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวกับสโลนเนี่ยมาก
อะโบโรโบโลนาโบโลนาเหมือนในนั้นเลยโบโลนา ลูกชิ้น
คุงตาย
โบโลนาโบโลนา
โบโลน่า
ไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดพี่ก็พูดเองอ่ะ โอบอร์เกซูเกะบดบดบะ ได้จ้ะ go อากาบิดา โบโลมาโบโลมาโบโลมาโบริมา ปาก
เอ้าทำไมตายอ่ะ
ว้าวตายต่อหน้าเลย
ตายต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกคน
อยากนะ
ว้าวผมรอด
ฟังให้ดีนะ โคโรนาโคโรนาโคโรนามันรู้ด้วยไวรัสโคโรนาดูดิ
ทุกคนผมมี เอ เค
แต่ว่าจะทำไร
โคโรนาโคโรนา
ผมมี เอ เค
อาชูดาบราบูราบรา โอเคทุกคนมาปิดคลิปกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีไหนๆมันก็มีแค่แมปเดียว
ผมยังอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมพี่
แล้วก็ฆ่ากันให้หมดเลย
โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นมินิเกมนี้กันนะครับทุกคนครับ นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาเล่นกับกันหลายคนเลยนะครับผมถ้าอยากให้เราไปเล่นมินิเกมอะไรหรือว่าถ่ายคลิปแบบไหนกันนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe กดกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Fahad Gamer .tv ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม อ้าวบ๊ายบายหน่อยสิครับทุกคน ฮัลโหล ทุกคน
ไม่มีคนอยู่ครับ
บ๊ายบายหน่อย อ้าวบ๊ายบายไปละ
บ๊ายบาย